สวัสดียามสายสายครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนสู่ช่องสวนบ้านรักนะครับ วันนี้สายแล้ว เก้าโมงกว่าแล้วครับ แดดร้อนแล้ว ที่โคราชแดดร้อนมาก ฝนก็ยังไม่ตกนะครับ เช้าวันนี้ผมจะมาปลูก ข้าวโพดเทียนนะครับ แปลงที่สามกันล็อกที่สาม ผมใช้เมล็ดพันธุ์ของเจียไตนะครับ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวสีขาวนะครับ เป็นข้าวโพดเทียน ก็สั่ง เมล็ดมาแบบนี้ ซองหนึ่งก็ไม่กี่บาทครับ มีประมาณเจ็ดสิบห้าเมล็ด แต่จริงๆแล้วมันมันเกินนั้นอยู่แล้วแหละ หน้าซองระบุเจ็ดสิบห้าแต่ภายในซองมันเกิน ก็ใช้เมล็ดพันธุ์ของเจียไตก็มีคุณภาพครับ ปลูกมาสองล็อกก็งอกดีครับ ต้นก็งามดีอยู่ เทใส่กระบะแล้วก็ค่อยไปหยอดนะครับ หยอดลงหลุม ผมจะหยอด หลุมละ สองถึงสาม ต้นนะครับ เผื่องอกไม่งอก อันไหนไม่โตก็ไว้เกี่ยวให้วัว ไม่มีปัญหา ไม่ได้ซีเรียสอะไร แปลงหนึ่งผม จะใช้ประมาณสิบซองนะครับ หยอดเผื่อ ประมาณสิบซอง สอง ครับเสร็จแล้วครับผมสำหรับการหยอดเมล็ดข้าวโพดของเรานะครับ ใช้เมล็ดข้าวโพดทั้งหมดสิบซองพอดีครับเหลือนิดหน่อย ตอนแรกแกะมาแปดซองเราไปแกะมาเพิ่มอีกสอง แต่เหลืออยู่นิดนึงครับไม่ได้หยอดให้หมด ผมจะยังไม่เดินน้ำนะครับจะยังไม่รดน้ำเพราะว่า ตอนนี้ สิบโมงกว่าจะสิบเอ็ดโมงแล้ว ถ้าผมรดน้ำเนี่ยหัวสปริงเกอร์เนี่ยผมเอาของเก่ามาใช้มันจะมี ดินมีเศษอะไรตันนะครับแล้วก็ต้องมาถอดแยงถอดไล่น้ำ เดี๋ยวจะเปียกเพราะว่ายังมีงานอื่นยังไม่ยังไม่ได้ทำ ตอนเย็นๆก็ค่อยมาเดินน้ำครับแล้วก็มาไล่ แยงหัวสปริงเกอร์สักหน่อย เปียกก็ช่างมันพอเปียกก็เสร็จงานก็เข้าบ้านพอดี เพราะว่าหัวสปริงเกอร์ผม ทิ้งไว้ในป่าพงหญ้า ทั้งขี้โคลนทั้งน้ำท่วมครับมันมีเศษขี้โคลนพวกมดพวกอะไรเข้าไปอุดตันยังไงมันก็ต้องได้แยงอยู่แล้ว ผมก็จะขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ